คุณครูอุบลสุโขใจ นามเดิมของท่านก็คือครูอุบลแหละครับ แต่นามสกุลของท่านนามสกุลเดิมท่านก็แสนอิสระ ที่ท่านเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ก็เพราะท่านผู้อำนวยการสิริธรท่านชวน ท่านก็เลยมาใช้ด้วยกัน ครูอุบลหรือพี่บนหรือเจ๊บนของน้องๆ ท่านเกิดที่แดนสตอจังหวัดยะลา มาเรียนที่แปดริ้วอันเป็นภูมิลำเนาของคุณพ่อท่าน ท่านเรียนประถมที่โรงเรียนปัญจพิทยาคารหลังเก่านะครับตรงตลาดบ่อบัวเดี๋ยวนี้เขารื้อไปแล้ว แล้วก็มาจบมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นกุลสตรีที่ดีจากโรงเรียนดัดดารุณี จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วท่านก็ไปจบครูที่บางแสน ไม่ใช่ชายหาดบางแสนนะครับ ท่านจบวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสนหรือเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่ามบูรพาหรือมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ จบเอกภาษาไทยซะด้วย นับเป็นว่าเป็นเอกที่หายากจริงๆแต่ท่านก็ จบมาได้เกรดดีซะด้วยเท่าไหร่ก็อย่าไปรู้เลยครับท่านก็ปิดบังไว้กลัวพวกเราจะรู้ว่าท่านเรียนเก่ง พอจบมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ไปเป็นครูที่โรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยา ซึ่งสมัยนั้นทางก็ยังเป็นลูกรังนะครับ ไปโรงเรียนทิ้งก็เป็นลูกฝรั่งผมแดงไปเลย พอเขาลาดยางเป็นถนนดำท่านก็บอกเบื่อแล้ว มาอยู่โรงเรียนพุทธโสธรดีกว่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อยู่มาจนถึงเดี๋ยวนี้ ไม่ย้ายไปไหนเลยนะครับ ที่ไม่ย้ายเพราะไปไม่ได้หรือใกล้บ้าน ก็ไม่ทราบ ไว้เจอกันวันหลังจะถามดู คุณครูอุบลท่านสอนศิษย์ จบไปไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น จนครูสภาก็เห็นว่าเออ ครูคนนี้ก็เป็นคนดี ขยันขันแข็ง เลยให้เป็นครูดีเด่นของครุสภา เป็นปลื้มมาจนทุกวันนี้เลยล่ะครับท่าน นอกจากนี้ ท่านก็ยังเป็นครูผู้นำยุวกาชาดดีเด่นครูดีในดวงใจครูที่ปรึกษาดีเด่น อะไรอะไรที่ลงด้วยคำว่าดีเด่น ของกระทรวงศึกษาธิการคุณครูอุบลได้มาหมดเลยครับ ได้จนตู้ที่บ้านไม่มีที่เก็บโล่และเกียรติบัตร จนระยะหลังๆท่านบอกว่าสละสิทธิ์ดีกว่าไม่มีตู้จะเก็บรางวัลแล้ว ก็เลยทำให้พวกน้องๆอย่างเราได้รางวัลกันบ้าง พี่อุบลท่านรับราชการมาถึงสามสิบเก้าปีโอ้โหไม่น้อยเลยนะครับ ประพฤติตนอยู่ในจรรยาบรรณและรักอาชีพครูมา จนไม่คิดว่าจะไปประกอบอาชีพอื่นไม่รู้ว่าประกอบเป็นหรือเปล่า ท่านจะเกษียณในปีนี้แล้วครับในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สำหรับท่านนี้พิเศษจริงๆเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมกี่คนท่านจำชื่อได้หมดและท่านยังบอกด้วยว่าอย่าว่าแต่ชื่อเธอเลยชื่อพ่อชื่อแม่เธอฉันยังจำได้เลย ท่านเป็นคนรักธรรมชาติสายลมเสียงเพลงไม่ดูถูกคนจน คิดว่าเกษียณคราวนี้ก็จะไปช่วยสอนที่โรงเรียนอิน เผอิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทำมาการทำมาหากินท่านบอกว่าอายุเกินไม่รับ เสียใจด้วยนะพี่ ครูอุบล ท่านก็เลยได้อยู่ดูแลคุณแม่และน้องๆที่บ้าน ความดีทั้งหมดที่ท่านได้ทำมาตลอดชีวิต ท่านบอกว่าขออุทิศให้กับบุพการีและคุณครูที่สั่งสอนท่านมา และเห็นว่าเกษียณอายุราชการก็จะศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างจริงจังสักที จะทำน้ำยาล้างจานใช้เอง จะเก็บขยะขายเอง และจะเผาถ่านใช้เองด้วยเออ จะทำจริงๆเลยนะพี่ โอกาสนี้พี่น้องชาวพุทธโสธร หรือปัจจุบันก็คือโรงเรียน WatsothorN นะครับ ขออาราธนาคุณหลวงพ่อโสธรคุ้มครองพี่ที่แสนดีของพวกเรา คิดถึงก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะพี่ ไม่มีก็โทรศัพท์มาบอกรองวงเขานะเขาจะได้เอามอเตอร์ไซค์ไปรับโชคดีนะพี่ คุณครูนพรัตน์เรืองสวัสดิ์ นามสกุลเดิมก็ภูลทวี ท่านเป็นสาวบ้านบางสมัครอำเภอบางปะกงเมืองแปดริ้วของเรานี่แหละครับ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จริงๆแล้วท่านก็ต้องเกษียณอายุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เผอิญท่านเกิดเดือนพฤศจิกายนท่านก็เลยเลื่อนมาเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พูดง่ายๆก็คือได้กำไรมาอีกหนึ่งปี การศึกษาของท่านก็จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบางวัวสายเสริมวิทย์ มาจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายน โรงเรียนที่มีผู้อำนวยการเก่งๆทุกท่านแหละครับ แล้วไปจบปปหรือประกาศนียบัตรประถมที่วิทยาลัยครูมหาสารคามหรือเขาเรียกว่าตักกศิลาของภาคอีสาน โอ้โหไปหาความรู้ไกลจริงๆเลยนะพี่ เมื่อจบปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามท่านก็มาเป็นครูที่โรงเรียนสกัดสี่สิบ และท่านก็ศึกษาต่อจนเป็นบัณฑิตทางภาษาไทย จากมสวหรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใครจะขยันเท่าพี่เรา ทั้งสอนหนังสือทั้งเรียนไปด้วย ต่อมาท่านก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนพิบูลประชานุเคราะห์ เป็นครูโรงเรียนนี้มานานจนลูกศิษย์ลูกหาอยู่เต็มอำเภอบางปะกงและอำเภอใกล้เคียง พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านมีอายุมากขึ้นท่านบอกว่าใกล้เกษียณและมีบ้านอยู่ที่แปดริ้ว ท่านก็เลยย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนพุทธโสธร แล้วท่านก็คงเกษียณอายุที่โรงเรียน Watsothorn วรารามวรวิหารนี่แน่นอนนะครับพี่ คุณครูนพรัตน์ท่านมีคู่ชีวิต คู่สุข คู่ทุกข์ คู่ยาก ก็คือพี่สัตวัฒน์ หรือที่แปลว่าร้อยปีนั่นแหละครับ ท่านรับราชการเป็นพัสดีหรือผู้คุมที่เรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทรา พอแต่งงานกับพี่นพรัตน์ปุ๊บ จากผู้คุมท่านก็เลยกลายมาเป็นผู้ถูกคุมแทนซะ พี่นพรัตน์นะครับ ท่านมีทายาทหนึ่งคนก็คือครูต้นนะครับ ที่เคยสอนอยู่โรงเรียนพุทธโสธรของเรา แต่ตอนนี้ไปทำงานที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็เลยกลายเป็นหมอต้นไปซะแล้ว พี่นพรัตน์ท่านเป็นคุณครูมาตลอดชีวิต จนประกอบอาชีพอื่นๆไม่เป็นเอาซะเลยนะครับ และท่านก็บอกว่าคงจะเป็นครูไปตลอดชีวิตนี่แหละ ปีนี้ครูโรงเรียนวัดโสธรของเราเกษียณสองท่าน เป็นครูภาษาไทยทั้งสองท่าน กลุ่มสาระภาษาไทยก็เลยแย่หน่อย ขาดบุคลากร ที่ดีไปอีกสองท่าน แต่ที่อยู่ก็เดี๋ยวจะว่าคนที่อยู่ไม่ดี ครูนพรัตน์ท่านสอนเด็กๆมาตลอดชีวิต เคยถามท่านว่าเบื่อไหมครับพี่ ท่านบอกว่าไม่เบื่อ ชอบสอนเด็กๆ เพราะแกไร้เดียงสา น่ารักขยันขันแข็ง โอ้โห เด็กโรงเรียนโสธรนี่ขยันจริงๆนะครับ เกษียณอายุราชการปีนี้ก็ขอให้พี่ได้พักผ่อนสบายๆ ตอนนี้พี่ก็คงมีเวลาไปดูแลลูกชายสุดหล่อที่ปราจีนนะครับ ยังไงพี่ก็กันสาวๆไว้บ้างนะครับ ลูกพี่รอ เดี๋ยวจะได้สะใภ้หลายคน พักผ่อนและเที่ยวให้สนุกนะพี่ ผ่านมาทางโสธรก็แวะมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะครับ โชคดีนะครับพี่นพรัตน์
โอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรม ไม่ เจ้าทำเมินพี่มองโทษจะมองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนล้างไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาว